คลิปนี้จะบอกทางไปโรงแรมเรเนซองส์ที่ราชประสงค์นะครับ เรามาเริ่มเดินทางกันจากถนนวิภาวดีขาเข้ากันเลยครับ วิ่งด้านในตรงไปเลยครับ เพราะเราจะไปขึ้นทางด่วนที่ดินแดง พอมาถึงด่านพยายามเข้าด่านตรงกลางหรือทางขวาไว้นะครับ เพราะถ้าขึ้นทางซ้ายเนี่ย เราจะโดนบังคับไปทางพระราม 9แจ้งวัฒนะครับ พอขึ้นทางด่วนได้แล้วให้เราวิ่งตรงไปทางสุขุมวิทเลยนะครับ วิ่งตรงไปเลยครับ แล้วก็พยายามชิดซ้ายครับตามป้ายเลยครับสุขุมวิท เพราะเราจะต้องลงทางด่วนที่ทางออกเพลินจิตข้างหน้าเนี่ยครับ แต่ว่าเราต้องไปลงที่เพลินจิตใต้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไปลงที่เพลินจิตเหนือเมื่อกี้ เราจะอยู่คนละฝั่งกับโรงแรมครับ เข้าไม่ได้ครับ พอลงมาจากทางด่วนที่เพลินจิตใต้แล้วเนี่ย ให้เราวิ่งเลาะซ้ายไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยเห็นรั้วไหมทางซ้ายนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะกลับรถไปทางเพลินจิตใต้เมื่อกี้ครับ เนี่ยครับเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงรั้วนี่เลยครับ พอเลี้ยวได้แล้วให้เราวิ่งย้อนขึ้นไปทางเพลินจิตใต้ครับ พอมาถึงปากซอยเนี่ยนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายออกถนนเพลินจิตเลยครับ ให้เราพยายามเข้าขวาเพื่ออยู่เลนกลางไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเราชิดซ้ายเนี่ยนะครับ เราจะโดนบังคับเลี้ยวซ้ายครับข้างหน้าเนี่ยโหแยกเต็มเลย เราก็วิ่งตรงผ่าน BTS เพลินจิต ผ่านถนนวิทยุ วิ่งเลนกลางยาวมาเลยครับ เราจะผ่านหน้าโรงเรียนมาแตดีอีครับ อยู่ทางซ้ายมือเราเนี่ย ให้เรารีบชิดซ้ายเลยครับ แล้วก็ถึงทางเข้าโรงแรมเรเนซองส์แล้วครับ จะอยู่ติดกับโรงเรียนมาแตเลย พอเราวิ่งเข้ามา เราก็ต้องกดปุ่มเขียวๆที่ป้อมยามทางขวามือนะฮะ เพื่อรับบัตรจอดรถครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้าไปเลย ถึงแล้วครับโรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์ แหม ถ้าไม่มาทางนี้เราจะเลี้ยวเข้าโรงแรมไม่ได้ครับ ขอบคุณมากครับ แถมครับแถม ถ้าจะจอดรถให้วิ่งวนมาด้านหลังแบบนี้ครับ จะมี car park ใต้ดินครับ ที่จอดรถข้างล่างเนี่ยเพียบเลยครับ รถไม่โดนแดดด้วย ขอบคุณอีกทีครับ